นี่นะคะ วันนี้ คนนึงเสือแจ้งว่า
กิโลเลย
กิโลกี่ขีดนั่น
2 อัน2 โล
2 โล 7คนนึงเสือบอกว่า แกงไม่หมด ถึงไอ้แบ่งซองกองไม่รู้ออกสาไหนล่ะแบ่งได้ล่ะมา ใช่แหละถึงพี่น้องนี่บวชอะไรนะมันว่าเลยนะคนกินไม่หมด
คนกินกันตาตีน้ำ
เพราะว่าคนกินเตาเดน้ำ3 ขวด
รอเลยมัน
ถึงว่าปลานี่ก็คือว่าก็ไม่ค่อยกินแล้วกับข้าวกันพี่น้อง
ตัวไหนครับ เดี๋ยวนะ
นี่แบ่งสองกองเดี๋ยวไม่รู้ยี่แบ่งไงก็รีกองหลาใหม่ นางนั้นถึงแรงมาก
ได้ดีตักอี
นี่นะคะห้องแม่นแล้วพี่น้องก็ยังเหลือแต่ปลาป่งปลามีรังแม่นแล้ว
การเลย
300 โลมีรัง300 โลวันนี้แม่นแล้ว
เลือกได้เลยจ้า
ใครมาซื้อก็แคบมากเลยพี่น้องนะพอเหลืออยู่เหลือตัวเดียวไม่แล้วนะ
เดี๋ยวไว้ดีนะ
แบ่งสองกองนะพี่น้องอย่าแต่แบ่งเซ่ลาวนายก่อน แต่ว่าจริงอะไรมันหวานแหละแกงซุปนี่ไม่ยากข้าวล่ะยากน้ำ ซึ่งนี่พี่น้องไม่ได้ปกติยันเช้าเนี่ยนะชาเย็น3 ถุง นี่ไม่ได้กินไรนะคะบอกว่าตื้อบวชคอยคาดไม่แหละแต่ละตัว
แต่ละการทำบุญ
หลาเลยอ้วนนั้น เอ้แกงว่าว่าถือเบิร์ดยังอยู่เลยก้องกูอะสิ เรื่อยอยู่เลยกินอยู่บ้านอยู่คนเดียวโลนะ
แบตตัวแบตไปตัวดอกเลย
ก็แบบแกงไงก็วันแบตมั่งนะ
เอา ได้ทองเดียวไม่เหรียญไม่บาท
เบอร์ชอดเบอร์ไม่แบงก็เบอร์
ลืม
ไม่ต้องแบงง่ายก็แต่เดียวแต่แลนะควายก็ได้ตายที ทำไรไม่เช็คเลยพี่น้อง
บาลงมาที่บาลงมาที่
บ้านโล
หยิบมาที่กลางหยิบมาละตาย
ตึงเนียนโลกาก็มาทานะคะ
160 บาท
โลกาก็มายืนตาพี่น้อง
200
เดือนบวชเราก็ไม่หยุดนะทำงานเหมือนเดิม ไม่ตายไม่ตายไม่หยุดพี่น้อง
ได้ครับได้ครับ
ถึงว่าบวชเนียนนะ แกถึงงานเนียนบวชมาได้3 โมแกระยะแล้วนะพี่น้องนะ ถึงว่าใครที่ว่าอยากพร้อม อยากช่วยก่อนระยะกาเซตนี้เลยพี่น้อง10 เม็ด โก้ยกะไรบัญชูไอ้นี่กูมิวไอ้นูกินตอนกลางคืน ไอ้นี่คือกินว่ารุงได้เลยนะคะเวลาใครว่าบอกว่าเช้าวันก็ไอ้นั่นละก็บวชกินได้ไม่ได้ เซตนี้10 เม็ดหลอด ประมาณ4-5 โลนะ ก็กินได้เลยพี่น้อง เพราะมันกินทุกวัวรุงเลย กินเสร็จงานเนี่ยมันไม่อยากไปได้บ่ได้มันอยู่ได้บ่ได้ต่างวัน
ตัวนี้ร้านข้าวค่ะ ตอน304นะคะ
เดี๋ยวตอนเบียร์พิษลาว
2 โล 7เนี่ย
เดี๋ยวตอนเบียร์พิษลาวจากปนันตอนเบียร์พิษลาวอะไร
ได้นะ ตอนได้เลยเลยค่ะ160ตอน304แม่กากระมุนมันเหลี่ยไปก็
ตอนเบียร์ก็พิษลาวพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
304
เลยเหรอ ดูไร
มึงตอนไหนก็305มา
304
แต่มึงตอน306เลย
มึงก่อนอะไร
เว้นมึงตอนไหนก็ไป22ใบมึงเบียต่างนะ
ไปให้เขา10 บาทเลย
เออ
อาดบินไปโหลอันนั้นเดี๋ยวเจอที่ชมพูเดี๋ยว10 บาทเลยเดี๋ยว อันนั้นเดี๋ยวก็อยู่นั่นเดี๋ยว
มึงอยู่ไหนก็มึงโอ้มึงไงก็305มาเนี่ย
160 300ไม่รู้
ของก็ตัวอะไรนี่ล่ะค่ะ
106
เดี๋ยวมานี่ก่อน106มึงต้องตัวไหนก็304มึงไปตอน305
เดี๋ยวเอาต้องเอาแล้วป่ะต้องไม่เอาแล้วป่ะ
ต้องเอารอบ10 บาท
ว้ายนี่ก็ยายกูเล่นป่ะไม่ได้ก็ละ
กูนึกว่า104มึงตอน306ล่ะ
พอแล้ว
เอ้ยควายเนี่ยควายเลยต้นเบี้ยพิษลาวนี่กูเล่น ไม่บ่ายเยอะเลย
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
10 บาทหรอ
เราพี่เองไง
เพราะว่าเล่ดอมเล่แล้วกันนึกว่าเล่กับลูกก็
ไม่เบื่อไม่เบื่อ
แต่ว่าก็นึกว่ามึงหลดอายก็น่าวะนะ ว่าเหลี่ยมออกตูนี่ล่ะ อยู่ไม่ได้เลย
เล่นงานไปให้10 บาทเลยเดี๋ยว
อยู่ไม่ได้เลยกับผู้หญิงคนนี้กู
ก็อยู่ไม่ได้เลยกับมึง ร้องเลยอันนั้นนะ
ชิ้นใหญ่นะ
กระปุกมันตายได้ยังไงก็มัน
รอ ซับไปเลย
ซับไปเลยไม่ได้มันใหญ่แรงมีนไม่คม มีนมันเลื่อยอยู่
เลยวังประจัน
ต้องให้ทับไปเลย
เล่มดีหลับมึงไม่ทำล่ะ
ไม่คมมึงลามาเลยไม่คม ไม่คมมา
แรงพันนั้นเลย ขอตัวไป จัดการมานิด